โรงพยาบาลค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ฐานปฏิบัติการช่องทางห้วยพึ่งฐานปฏิบัติการช่องทางนาป่าแปกฐานปฏิบัติการบ้านกุงไม้สักฐานปฏิบัติการบ้านน้ำเพียงดินและกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถกองกำลังนเรศวร โดยชุดแพทย์เคลื่อนที่ได้ตรวจคัดกรองสุขภาวะทางจิตคัดกรองโรคต่างๆรวมไปถึงความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดและการตรวจทันตกรรมพร้อมส่งเสริมให้ความรู้ด้านการดูแลเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพจิตให้แก่กำลังพล ขณะเดียวกันยังได้มอบยาและเวชภัณฑ์ให้แก่กำลังพลเพื่อนำไปใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกันนี้ยังจัดกิจกรรมฝึกทบทวนความรู้การปฐมพยาบาลการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ และแนะนำการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติให้กำลังพลมีความชำนาญสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน